สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันให้ลึกขึ้นเนาะเรื่องที่คุ้นๆกันดี
เรื่องอาดัมเอวาสวนเอเดนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จากปฐมกาลบทที่ สอง กับสามเอ่อตามที่เล่าพระคำเขาเรียบเรียงไว้
ค่ะ
เราจะมาดูกันว่าเอ่อเรื่องมันเป็นไงมาไง ตั้งแต่สร้างโลกสร้างมนุษย์
ชีวิตในสวน ข้อห้าม
ใช่ใช่แล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ต้องออกจากสวนไป ผลกระทบต่างๆนะครับ
อืม เรื่องนี้เป็นพื้นฐานสำคัญจริง ๆ ค่ะ ทั้งความเชื่อวัฒนธรรมเลยนะ การเข้าใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย มันช่วยเห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะ
งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับเอ่อตอนแรกเลยคือภาพการสร้างโลกเสร็จใน หก วัน วันที่ เจ็ด พระเจ้าพักผ่อนอวยพรวันนั้นตั้งเป็นวันบริสุทธิ์
ค่ะ เหมือนเป็นการจัดระเบียบเวลาตั้งแต่ต้นเลย
แล้วสภาพโลกตอนนั้นเป็นไงนะครับ ก่อนมีมนุษย์
คือในพระคัมภีร์บอกว่ายังไม่มีต้นไม้ไม่มีฝนเลยค่ะ มีแค่น้ำจากใต้ดินหล่อเลี้ยงไว้เฉยๆ แบบรอการเพาะปลูก
อ๋อ รอคนมาดูแลว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มาถึงการสร้างอาดัม
อืม มันเกี่ยวกันในภาษาเดิม
ใช่ค่ะ และที่สำคัญมากๆ คือ พระเจ้าระบายลมหายใจแห่งชีวิตเข้าไปทางจมูก
อืม ทำให้ไม่ใช่แค่ก้อนดินแล้ว แต่มีชีวิต มีมิติทางวิญญาณด้วย เป็นการผสมผสานที่เอ่อน่าสนใจมากครับ
ค่ะ จากนั้นพระเจ้าก็เตรียมสภาพแวดล้อมที่สุดยอดเลย คือสวนเอเดนทางทิศตะวันออก
สวยงามต้นไม้เต็มไปหมดน่ากินด้วย
ใช่ค่ะ แต่มีสองต้นพิเศษอยู่ตรงกลางสวนนะ ที่ต้องโฟกัสเลย
ต้นไม้แห่งชีวิต กับต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ สองต้นนี้เหมือนเป็นเป็นแกนหลักของเรื่องราวต่อมาเลย เป็นสัญลักษณ์ของทางเลือก
มีพูดถึงแม่น้ำสี่สายด้วยนะ พิโชน กีโฮน ไทเกรส ยูเฟรติส ไหลออกจากเอเดนไปเลี้ยงดินแดนอื่น มีทองคำดีด้วย
ค่ะ บรรยายซะเห็นภาพความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองเลย
ดูเหมือนสวรรค์บนดินเลย แต่อาดัมก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ
ไม่ค่ะ มีหน้าที่ทำงานและดูแลรักษาสวน อันนี้คือตั้งแต่แรกเลยนะ ไม่ใช่การลงโทษ
อ๋อ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับขอบเขตที่ชัดเจนมากๆ คือบัญชาเรื่องต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว
ข้อห้ามสำคัญข้อเดียว
ข้อเดียวจริง ๆ ค่ะ คือพระเจ้าให้เสรีกว้างมาก กินได้ทุกอย่าง ยกเว้นต้นนี้ต้นเดียว
พร้อมคำเตือนที่โหแรงเหมือนกันนะ ถ้ากินเจ้าจะตายแน่นอน
ชัดเจนสุดๆ ค่ะ มีอิสระเยอะมาก แต่ก็มีเส้นแบ่งเส้นเดียวที่ห้ามข้าม
การมีอยู่ของต้นไม้นี้มันทำให้ทางเลือกของมนุษย์มีความหมายจริง ๆ นะ
ใช่ค่ะ มันคือการทดสอบการเชื่อฟังและความไว้วางใจในพระเจ้า ว่าสิ่งที่พระองค์กำหนดให้อะดีที่สุดแล้วจริง ๆ หรือเปล่า
และเรื่องก็ดำเนินต่อไป พระเจ้าเห็นว่าอาอาดัมอยู่คนเดียว มันไม่ดี
ค่ะ เลยมีพระประสงค์จะสร้างผู้อุปถัมภ์ที่เหมาะสมเท่าเทียมกับเขาคำว่าเท่าเทียมนี่สำคัญนะคะ
เน้นเลยว่าไม่ใช่ผู้ด้อยกว่า หรือแบบผู้รับใช้
ไม่ใช่ค่ะ เป็นคู่ที่ส่งเสริมกัน แล้วก็มีฉากที่น่าสนใจก่อนสร้างเอวานะ คือการตั้งชื่อสัตว์
อ่าใช่ใช่พระเจ้านำสัตว์ต่างๆ มาให้อาดัมตั้งชื่อ เหมือนแสดงถึงความเข้าใจสิทธิอำนาจบางอย่างของอาดัม
ค่ะ แต่ในบรรดาสัตว์เหล่านั้นก็ยังไม่มีใครที่เหมาะสมเป็นคู่ชีวิตของอาดัมจริง ๆ
จนกระทั่งพระเจ้าสร้างผู้หญิงหรือเอวา
ซึ่งกระบวนการสร้างก็น่าสนใจมาก พระเจ้าทำให้อาดัมหลับสนิท แล้วนำกระดูกซี่โครงออกมาหนึ่งซี่
เอามาสร้างเป็นผู้หญิง
ค่ะ การสร้างจากส่วนหนึ่งของอาดัมเนี่ยมันสื่อได้หลายอย่างเลย ทั้งความเชื่อมโยง ความใกล้ชิด ความเป็นหนึ่งเดียวกัน
พออาดัมตื่นมาเห็นเอวาครั้งแรกนี่คำพูดแรกของเขาก็สื่อเลยนะ นี่แหละกระดูกจากกระดูก เนื้อจากเนื้อของเรา
ใช่ค่ะ แล้วก็เรียกเธอว่า หญิง อิชา เพราะมาจากชาย อิช มันเป็นการเล่นคำที่บ่งบอกความสัมพันธ์
แล้วก็โยงไม่ถึงหลักการแต่งงานเลย ที่ผู้ชายจะผูกพันกับภรรยาเป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ แล้วจุดสำคัญที่ปิดท้ายบทที่สองก็คือ สภาพดั้งเดิมของทั้งคู่
ต่างเปลือยกายอยู่ และพวกเขาไม่รู้สึกละอายเลย
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพ แต่มันสะท้อนความบริสุทธิ์ ความโปร่งใสต่อหน้ากันและกัน แล้วก็ต่อหน้าพระเจ้าด้วย ใหญ่
เอาละครับ ทีนี้เรากำลังจะเข้าสู่บทที่ สาม จุดพลิกผันครั้งใหญ่เลย มีตัวละครสำคัญอีกตัวปรากฏขึ้น
งูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ งู ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่ามีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าสัตว์ป่าอื่น ๆ ที่พระเจ้าสร้าง
น่าสนใจว่างูไม่ได้มาแบบข่มขู่หรือใช้กำลังนะ แต่มาด้วยคำถาม
ใช่ ใช่มาแบบเนียน ๆ เลยเข้าไปถามเอวาว่า จริงเหรอที่พระเจ้าตรัสว่าเจ้าต้องไม่กินผลจากต้นใด ๆ ในสวนนี้
อือหือ บิดเบือนทันทีเลยนะ แทนที่พระเจ้าห้ามแค่ต้นเดียว แต่งูทำให้ดูเหมือนพระเจ้าใจแคบหวงห้ามไปหมด
เป็นการสร้างความสงสัยในพระลักษณะของพระเจ้าเลยนะ
ค่ะ แล้วเอวาก็ตอบกลับนะ คือเธอรู้แหละว่าห้ามต้นไหน แต่ดันไปเพิ่มข้อมูลเองนิดหน่อยว่า และเจ้าต้องไม่แตะต้องมัน
เอ๊ะ ตรงนี้ในคำสั่งเดิมของพระเจ้าไม่มีนะ เรื่องห้ามแตะเนี่ย
ไม่มีค่ะ ไม่รู้ว่าเอวาเข้าใจผิด หรือพยายามจะเน้นย้ำข้อห้ามให้ตัวเองกลัวมากขึ้นหรือเปล่า แต่ที่แน่ ๆ คือ เธอเริ่มต่อบทสนทนากับสิ่งที่กำลังท้าทายคำสั่งของพระเจ้าแล้ว
แล้วงูก็สวนกลับทันทีด้วยคำโกหกที่ตรงข้ามกับคำเตือนของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เจ้าจะไม่ตายแน่นอน
โอ้โห กล้ามาก แล้วก็ตามด้วยคำล่อลวงที่แบบ จี้ใจดำสุดๆ
ว่าไงนะครับ
เพราะพระเจ้าทรงทราบว่าเมื่อใดที่เจ้ากิน เจ้าจะตาสว่างขึ้น และจะเป็นเหมือนพระเจ้า คือรู้ผิดชอบชั่วดี
โอ้โห ข้อเสนอนี้มันมันแทงใจกลางความปรารถนาลึกๆของมนุษย์เลยนะ การอยากเป็นอิสระ อยากเป็นเหมือนพระเจ้า อยากกำหนดทุกอย่างเอง
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่คำว่า รู้ดีรู้ชั่ว อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่การแยกแยะผิดถูกทางศีลธรรมเฉยๆ แต่อาจจะหมายถึงการอยากจะอ้างสิทธิ์ในการตัดสินว่าอะไรดีอะไรชั่ว ด้วยตัวเอง แทนที่จะวางใจในมาตรฐานของพระเจ้า
เหมือนงูเสนออำนาจกับความเป็นอิสระจากพระเจ้านั่นเอง
ถูกต้องค่ะ แล้วเอวาก็มองผลไม้นั้นด้วยสายตาใหม่เลยทีนี้
อย่า
เหตุผลมันมาครบเลยค่ะ ทั้งทางกาย ทางสุนทรียะ แล้วก็ทางปัญญา ความอยากรู้อยากฉลาด
เธอก็เลยตัดสินใจกิน แล้วก็ยื่นให้สามีคืออาดัมที่อยู่ด้วยกันตรงนั้น
ซึ่งพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกเลยว่าอาดัมทักท้วงหรือลังเลอะไร
เขาก็กินด้วย การที่อาดัมอยู่ตรงนั้น แต่เงียบและก็กินตามง่ายๆ นี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่า เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจนี้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะเลย แล้วผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นทันทีหลังกิน
คืออะไรครับ
เขาทั้งสองก็ตาสว่างค่ะ
แต่
แต่อะไรคะ มันไม่ใช่การตาสว่างแบบที่งูบอกว่าจะได้ปัญญาเหมือนพระเจ้าไงคะ กลายเป็นการตระหนักรู้ถึงความเปลือยเปล่า ความน่าละอายของตัวเอง
ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแบบเดิมมันหายไปแล้วสินะ
ใช่ค่ะ ความละอายเข้ามาแทนที่ สิ่งแรกที่พวกเขาทำคือ เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดร่างกาย
เป็นความพยายามแรกของมนุษย์ที่จะจัดการกับความรู้สึกผิดความละอายด้วยตัวเอง
ค่ะ แต่มันก็เป็นแค่การแก้ปัญหาที่ผิวเผินมากๆ พอตกเย็นพระเจ้าเสด็จมาในสวนตามปกติ
แต่คราวนี้อาดัมกับเอวากลับหลบซ่อนตัว
ค่ะ เสียงเรียกของพระเจ้า อาดัมเจ้าอยู่ที่ไหน จึงไม่ใช่คำถามเพราะพระองค์หาไม่เจอเนาะ
แต่เป็นการเรียกให้กลับมาเผชิญหน้า เป็นการเปิดโอกาสให้สารภาพผิด
แต่เปล่าเลยค่ะ อาดัมกลับตอบด้วยความกลัวแล้วก็เริ่มโทษคนอื่น
ข้าพระองค์ได้ยินเสียงพระองค์ในสวนก็กลัว เพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่จึงได้ซ่อนตัวเสีย พอพระเจ้าถามตรงๆว่าแอบกินผลไม้ต้องห้ามใช่ไหม เขาก็ชี้ไปที่เอวาเลย
หญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กับข้าพระองค์นั่นแหละ เป็นผู้ส่งผลไม้นั้นให้ ข้าพระองค์จึงกิน คือโทษทั้งเอวาทั้งพระเจ้าไปพร้อมกันเลยในประโยคเดียว
โอ้โห ไม่ยอมรับผิดเลยอะ
ค่ะ พระเจ้าจึงหันไปถามเอวา เจ้าทำอะไรลงไป
เอวาก็ทำเหมือนกันเลย โทษงู
วันนั้นล่อลวงข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงกิน วงจรของการปัดความรับผิดชอบมันเริ่มขึ้นตรงนี้เลยค่ะ ไม่มีใครยอมรับการกระทำของตัวเอง
นี่ก็เป็นอีกผลกระทบหนึ่งของการล้มลงในบาปสินะครับ
ชัดเจนมากค่ะ จากนั้นก็มาถึงคำประกาศผลหรือที่หลายคนเรียกว่าคำสาปแช่ง เริ่มต้นที่งูก่อน
ต้องเลื้อยด้วยท้องกินธุลีดินตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นศัตรูกับผู้หญิงและพงศ์พันธุ์ของนางตลอดไป แล้วก็มีประโยคสำคัญที่หลายคนตีความว่าเป็นเหมือนข่าวประเสริฐแรกหรือ Proto-Evangelium
ประโยคไหนครับ
เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงพันธุ์ของเจ้าและพงพันธุ์ของนางด้วย พงพันธุ์ของนางจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะฉกส้นเท้าของเขา
อืม เหมือนเป็นคำพยากรณ์ถึงผู้ที่จะมาชนะความชั่วร้ายในอนาคต แม้ต้องเจ็บบ้าง ฉกส้นเท้า แต่ก็จะบดขยี้หัวงูได้
ใช่ค่ะ เป็นประกายความหวังแรกท่ามกลางคำพิพากษา แล้วก็มาถึงผลกระทบต่อเอวา
คือความเจ็บปวดอย่างมากเวลาคลอดลูก
ค่ะ กระบวนการที่ควรจะนำมาซึ่งชีวิตและความยินดี กลับต้องเผชิญความทุกข์ทรมาน แล้วก็ความสัมพันธ์กับสามีก็เปลี่ยนไปด้วย
จากคู่ที่เท่าเทียมกลายเป็นมีความปรารถนาในสามีแต่เขาจะปกครองเจ้า
ค่ะ สะท้อนถึงความขัดแย้ง ความไม่สมดุล อำนาจที่ไม่เท่าเทียม ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงหลังจากนี้
ส่วนอาดัมล่ะครับ ในฐานะที่เหมือนจะเป็นหัวหน้าครอบครัว และเป็นคนกินผลไม้ตามภรรยา
เนื่องจากเขาเลือกฟังเสียงภรรยามากกว่าพระบัญชาของพระเจ้า ผลกระทบจึงตกที่แผ่นดินค่ะ แผ่นดินถูกสาปแช่งเพราะการกระทำของเขา
จากส่วนที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องทำอะไรมากก็มีกิน กลายเป็น
กลายเป็นแผ่นดินที่เกิดต้นหนามและพืชที่มีหนาม เขาต้องทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยความลำบากตรากตรำตลอดชีวิต ต้องอาบเหงื่อตาน้ำกว่าจะได้อาหาร
ชีวิตคือการต่อสู้ดิ้นรน จนกว่าจะกลับคืนสู่ดิน เพราะเขาถูกสร้างมาจากดิน
ใช่ค่ะ คำว่าตายที่พระเจ้าเตือนไว้ มันเลยไม่ได้หมายถึงแค่การสิ้นลมหายใจในทันทีวันนั้น แต่มันคือการเริ่มต้นกระบวนการตาย ทั้งความสัมพันธ์ที่แตกสลายกับพระเจ้า ความตายฝ่ายวิญญาณ และความเสื่อมสลายทางร่างกาย ที่จะนำไปสู่ความตายจริงๆในที่สุด
ฟังดูหนักหนาและสิ้นหวังมากเลยนะ แต่ในความมืดมนนั้นก็มีแสงสว่างอยู่บ้างใช่ไหมครับ
มีค่ะ อย่างการที่อาดัมต้องชื่อภรรยาว่าเอวา ซึ่งแปลว่ามารดาของผู้มีชีวิตทั้งปวง ทั้งๆที่เพิ่งได้ยินเรื่องความตาย และการพิพากษา
อืม เหมือนยังมองเห็นความหวังในอนาคตผ่านทางลูกหลาน
และอีกอย่างที่สำคัญมากๆ คือ การกระทำของพระเจ้าเอง พระองค์ทรงพระเมตตาทำเครื่องนุ่งห่มจากหนังสัตว์ให้อาดัมกับเอวาสวมใส่ แทนใบมะเดื่อที่พวกเขาทำเอง
อันนี้มีความหมายลึกซึ้งเลยนะ การที่ต้องมีสัตว์ตายเพื่อนำหนังมาปกปิดความน่าละอายของมนุษย์
ใช่ค่ะ มันต่างจากการเอาใบไม้มาปิดเองอย่างสิ้นเชิง หลายคนมองว่านี่คือภาพแรกของการที่ต้องมีการสละชีวิต เพื่อชดใช้หรือปกปิดความผิดบาป เป็นการตายครั้งแรกที่เกิดขึ้นเพื่อมนุษย์
เป็นสัญลักษณ์ของการปกปิดบาปโดยพระเจ้า และอาจจะชี้ไปยังการไถ่บาปที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต
มีการตีความไปในทิศทางนั้นเยอะเลยค่ะ สุดท้ายก็คือการขับไล่ออกมาจากสวนเอเดน
ทำไมต้องไล่ออกด้วยครับ
พระเจ้าตรัสประมาณว่าบัดนี้มนุษย์ได้กลายเป็นเหมือนหนึ่งในพวกเราแล้ว คือรู้ผิดชอบชั่วดี ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์ที่อยู่ในสภาพที่ล้มลงในบาปแล้วเนี่ย ไปกินผลจากต้นไม้แห่งชีวิตอีก
คือถ้ากินในสภาพบาปๆแบบนั้น ก็จะมีชีวิตนิรันดรในสภาพที่ตกต่ำแบบนั้นไปตลอดกาล
ถูกต้องค่ะ การขับไล่ออกไปจึงอาจมองได้ว่าเป็นการปกป้องมนุษย์จากชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม คือการติดอยู่ในบาปชั่วนิรันดร์
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วก็มีการป้องกันทางเข้าสวนด้วย
ใช่ค่ะ พระเจ้าทรงตั้งเหล่าเครูบ ซึ่งเป็นทูตสวรรค์ระดับสูง พร้อมกับดาบเพลิงที่หมุนได้รอบทิศ ไว้เฝ้าทางไปสู่ต้นไม้แห่งชีวิต
เป็นสัญลักษณ์ว่ามนุษย์ไม่สามารถกลับคืนสู่สภาวะเดิม หรือเข้าถึงชีวิตนิรันดร์ได้ด้วยกำลังของตัวเองอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ ชีวิตในสวนเอเดนจบลงตรงนั้นอย่างสมบูรณ์ การถูกส่งออกไปใช้ชีวิตบนผืนดินที่เขาจากมา คือการเริ่มต้นบทใหม่ของมนุษยชาติ
ที่ต้องเผชิญกับผลของการเลือกของตัวเอง และดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระสัญญา และความหวังที่อาจจะดูริบหรี่แต่ก็ยังคงอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้โห สรุปแล้ว การคุยของเราวันนี้เราได้ไล่เรียงตั้งแต่ภาพความสมบูรณ์ดั้งเดิม ชีวิตที่มีเสรีภาพแต่ก็มีขอบเขตชัดเจน การเข้ามาของการทดลองที่แยบยล การตัดสินใจที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล และผลกระทบที่มัน โอ้โห แผ่ขยายไปในทุกมิติเลยนะ
ใช่ค่ะ กระทบหมดเลยทั้งความสัมพันธ์กับพระเจ้า กับเพื่อนมนุษย์ กับตัวเอง แล้วก็กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้วย
เรื่องนี้เลยเหมือนเป็นเอ่อพิมพ์เขียวหรือคำอธิบายพื้นฐานเลยนะครับ เกี่ยวกับสภาพของมนุษย์ บาป การพิพากษา และความหวังในการไถ่ถอนในมุมมองของความเชื่อนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดต่อเยอะเลยนะ ว่าจริง ๆ แล้วเรื่องราวนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของมนุษย์กันแน่
อืม
เราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับพลังและผลกระทบของการตัดสินใจเลือกของเราเอง ความหมายที่แท้จริงของการเชื่อฟัง หรือแม้แต่ความรักและความเมตตาของพระเจ้าที่มันซ่อนอยู่ท่ามกลางการพิพากษา มันคืออะไรกันแน่
น่าคิดมากครับ
ค่ะ บางทีเรื่องราวการหลงลงในสวนเอเดนนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในอดีตที่จบไปแล้ว แต่เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราทุกคนอยู่เสมอ และยังคงเปิดให้เราตีความค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ